ทำงานทำงานอีกว้าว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  วันนี้พบกันในตอนเย็นของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเวลาก็เดินหน้าไปอย่างไม่รอใคร ถ้าใครตามไม่ทันก็เวลาก็จะทิ้งไว้อยู่ข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตามให้ทันเวลา บางครั้งก็ต้องวิ่งให้ทันเวลา ถ้าเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่แล้วหยุดคอยเวลาก็จะไปไกล แต่เราตามแทบไม่ทันนะครับ ก็งานประจำครับทำทุกวัน ไปเก็บมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก เก็บมาได้ ยี่สิบห้า กิโล ยังแปรรูปไม่หมด ก็ต้องรีบแปรรูป พรุ่งนี้ก็มีคำสั่งซื้อกันมา หก กิโล ร้านผัก สาม กิโล ร้านแกง สาม กิโล เพิ่งทำไปได้ สี่ กิโล ยังเหลืออีก สอง กิโล วันนี้น่าจะเสร็จมืดหน่อย ไม่เป็นไร ทำงานอยู่กับบ้าน work from home ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็หยุดเบื่อก็พักนะครับผม สบายๆ ทำไปก็นั่งทำเพลงไป ดูเพลงของเพื่อนๆบ้าง ดูเพลงของเราเองบ้าง ที่เขาเรียกว่าร้องเองฟังเอง นักเลงพอ <laughs> ทำไงได้ เกิดมาจน ก็ต้องร้องเองฟังเองนะครับ ไม่มีเงินจะไปซื้อแผ่นซีดี มาเปิดฟังนะครับ ก็อาศัยว่าร้องแล้วก็อัดคลิปส่งไปให้เพื่อนๆฟังบ้าง เก็บไว้ฟังเองบ้างนะครับ เป็นการประหยัด เพื่อนๆจะลองทำแบบผมดูบ้างก็ได้นะครับ ลองไว้เก็บไว้ใน